สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง โรงเรียนที่มีการนะคะสอน เด็กพม่านั่นแหละค่ะเนาะที่ มายเลิฟ เจ เคยลงไปหลายครั้งแล้วเนาะเกี่ยวกับ ร้องเพลงชาติของพม่าในโรงเรียน แล้วก็ตั้งอยู่ที่ประเทศไทยของเราก็คือจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้ วันนี้ทุกคนก็คงจะได้เห็นแล้วเนาะเพราะว่ามีสื่อใหญ่ๆเอามาลงหลายหลายช่องแล้วนะคะ เกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบแล้วก็สั่งปิดเนาะ ก็คือเจ้าหน้าที่ก็บอกประจำนั่นแหละค่ะว่าเคยสั่งปิดไปหลายรอบแล้วแต่ก็กลับมาเปิดนะคะ อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่หน่วยงานจะเข้มงวดแค่ไหนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าเขา นะคะเปิดมา แล้วร้องเพลงกระหึ่มทั้งโรงเรียนขนาดนั้น ไม่เชื่อว่ามันจะ ดังเฉพาะในโรงเรียนนะคะ มันต้องดังออกสู่ชุมชนของเราอยู่แล้ว เพราะว่าเขาใส่ไมโครโฟนเวลาร้องเพลงใช่ไหมคะทุกคนแม้แต่ประกาศให้นักเรียนยืนตรงเคารพธงชาติเป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็ต้องดังออกไปสู่ชุมชนละแวกนั้นอยู่แล้ว มีหรือเจ้าหน้าที่จะไม่รู้ไม่เห็นในส่วนนั้นว่า โรงเรียนนี้เปิดสอนคลาสให้กับเด็กพม่าและร้องเพลงชาติพม่า อยู่ที่ว่าหน่วยงานนั้นน่ะ จะเคร่งครัดกับหน้าที่การงานหรือกฎหมายบ้านเมืองของตัวเองหรือเปล่า หรือจะหลับหูหลับตาปิดตาไว้ข้างหนึ่ง แกล้งเป็นไม่เห็นไม่รับรู้ หรือว่าอีกอย่างก็คืออาจจะมีผลประโยชน์ร่วม จึงไม่ทำอะไรนั่นแหละค่ะเนาะ ทีนี้วันนี้ทุกคนก็คงได้เห็นข่าวแล้วว่าถูกสั่งปิดนะคะ อยากจะให้ไปตรวจสอบอีกที่หนึ่งนะคะ ที่น้องผู้ชายนั่นแหละ มันมาหลายที่มากเลยเนาะที่บอกว่าในกรณีนะคะ ตรวจสอบทั่วประเทศไทยเรานั่นแหละค่ะ ในกรณีที่ เด็ก ออกมาพูดออกมาเปิดเผยออกมายืนยันว่า มีนะคะ ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนพม่าสวมสิทธิ์เป็นคนไทย แล้วพาลูกพาหลานพาครอบครัวพาเพื่อนพาญาติมาสวมสิทธิ์เป็นคนไทยเพื่อรับสวัสดิการของคนไทย ในประเทศไทย และก็บางคนก็กลับไปประเทศของตัวเองไปอยู่บ้านของตัวเอง แต่ได้รับสิทธิ์ จากประเทศไทยทุกอย่างเท่าเทียมคนไทยเนี่ยลองไปตรวจสอบตรงนั้นดูนะคะ อยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ อยากให้คุณอะไรนะสองสองท่านที่ไปยื่นหนังสือนะคะ เกี่ยวกับให้ตรวจสอบนี่แหละค่ะ ก็อย่าลืมนำเสนอไอ้ตรงนี้เข้าไปด้วยแล้วกันนะคะ ก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะ ชื่ออะไรนะ คุณเต้เต้อาชีวะใช่ไหมคะ เนี่ยที่ไปร้องเรียนวันนี้ได้ดูข่าวนะคะ ที่ไปยื่นหนังสือ เอกสารนะคะ คือสองท่านอีกท่านหนึ่งไม่รู้ จำไม่ได้ค่ะ ดูข่าวแล้วก็จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะ อันนี้ก็เลยฝากสิ่งนี้ไปด้วยแล้วกันว่า พม่ามาสวมสิทธิ์เป็นคนไทยเนี่ย นะคะ ต้องตรวจสอบประวัติ ตั้งแต่แรกเกิดนั่นแหละค่ะว่า เป็น เป็นคนไทยจริงร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นพม่ามาสวมสิทธิ์คนไทย เพราะมันมีการเปิดเผยออกจากคนในหมู่บ้าน เขาอยู่หมู่บ้านเขาไม่ได้ ที่ทางเขาเขาก็ไม่สามารถที่ทำมาหากินได้ ต้องหนีเข้ามาทำงานในกรุงเทพ เพราะว่าไปนะคะมีปัญหากับผู้ใหญ่บ้านที่เป็นพม่าเข้ามาสวมสิทธิ์คนไทยนั่นแหละค่ะ เนี่ยหน่วยงานไทยหน่วยความมั่นคงตื่นตัวกันได้แล้วนะคะ ออกไปทำให้เห็นออกไปตรวจสอบให้ประชาชนได้อุ่นใจมั่งสิว่า ผืนแผ่นดินไทยยังคงเป็นผืนแผ่นดินไทย ไม่ใช่ว่าผืนแผ่นดินไทยแต่ในนาม แต่ที่เหลือคือประเทศอื่นมาบริหาร อันนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนคนไทยเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ หากอนาคตข้างหน้านั่นแหละค่ะ ตามที่มายเลิฟเจเคยพูดไปนะคะ ถ้ามันมีเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะคะ มาปักหลักปักฐานนะคะ ชั่วลูกชั่วหลานไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่ม กลุ่มของเขาน่ะ ก็คือกลุ่มต่างด้าวต่างๆนะคะ อยู่ในผืนแผ่นไทยจริง แต่ปฏิบัติทุกอย่างเป็นประเทศเขาอะอย่างนั้นมันใช้ได้หรือเปล่า หน่วยความมั่นคงก็ต้องเข้าไปดูแลนะคะ เข้าไปดูแลในส่วนนั้นเนาะ อันนี้เราก็เลยเอามาพูดนะคะ มาแสดงความคิดเห็นในในสิ่งที่เราได้ไปติดตามมานั่นแหละค่ะเนาะ มายเลิฟเจก็อยากเล่านะคะ คือคือความที่เราเห็นมาแบบนี้นะคะ เราก็เลยอยากเล่าแบบนี้เนาะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังทุกคนนั่นแหละค่ะ สิ่งที่เราติดตามมาเราก็ไม่อยากให้ประเทศเราเป็นเหมือนประเทศอื่นเนาะ Bonjour
Ça va?
ça va toi? <laughs> Oui.
Oui, on va se on va se faire un petit tour.
Ok, bonne promenade.
Merci, pareillement.
<laughs> Merci. นั่นแหละค่ะ ทีนี้เราก็เลยเอาสิ่งนี้มาพูดเลยค่ะ พอดีทักพี่ที่รู้จักเนาะ ไม่อยากถ่ายให้เห็นนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขออนุญาตเขาเนาะ นั่นแหละค่ะ มายเลิฟเจ ก็เลยอยากให้หน่วยงานหรือคนไทยของเรานะคะ ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ อย่าลืมว่าเราเป็นประเทศของเรา แต่เราจะอยู่ภายใต้การควบคุมของประเทศอื่น ที่เข้ามาอาศัยในประเทศเรา แต่ถูกเขาบังคับหรือว่าทำอะไรไม่ดีในประเทศไทยเราได้ข่มเหงน้ำใจคนไทยได้นะคะ แต่คนไทยทำอะไรไม่ได้ ทั้งๆที่อยู่ในประเทศของตัวเอง อันนี้ก็คงคงไม่ดีแน่ๆกับประเทศไทยเนาะนะคะ เลยอยากให้หน่วยงานนั่นแหละค่ะ เข้ามาตรวจสอบแล้วก็คนไทยเราทุกคนก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคะ ดูแลบ้านเมืองของเราเนาะ จริงอยู่เราทุกคนทำมาหากิน ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองทำมาหากินของตัวเองนั่นแหละค่ะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราก็ต้องดูประเทศชาติบ้านเมืองของเราด้วยเนาะ ถ้าบ้านเมืองของเรานะคะ เป็นหรือ มันไม่ดีเราก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้กับหน่วยงานนั่นแหละค่ะ เจ้าหน้าที่คนไหนที่หาแต่ผลประโยชน์เข้าหาตัวเองมากๆโดยไม่ใส่ใจว่าประชาชนจะเป็นแบบไหนเนี่ย เราก็ต้องเป็นหูเป็นตาตรงนั้นว่าคนไหนเป็นแบบไหนนะคะ แต่ส่วนตัวก็เชื่อเจ้าหน้าที่ดีๆยังมีอีกเยอะให้เราพึ่งพาได้นั่นแหละค่ะเนาะอยู่ที่ว่าเรานะคะจะจะเลือกเลือกเจ้าหน้าที่แบบไหนให้ปฏิบัติหน้าที่กับบ้านเมืองของเรานั่นแหละค่ะเนาะทุกคนเนาะ มายเลิฟ เจ เจ ไม่ได้ให้เห็นหน้าตานะคะเพราะว่าทำงานมาเหนื่อยร้อนค่ะทุกคนมาเล่าข่าวสารให้ทุกคนได้รับรู้เนาะเพราะว่า มายเลิฟ เจ ก็พูดไปพอดีเจอเท่าแก่มาอีกต่างหาก เออเท่าแก่เขากำลังเดินกลับมาค่ะทุกคนเห็นแวบๆอยู่เนาะ เลยเล่าสู่กันฟังนะคะ ขอบงชู เออนี่แหละค่ะทุกคนก็เล่าถามไทยความรู้สึกของคนไทยเรานี่แหละค่ะเราจะยอมได้หรือเปล่าถ้าบ้านเมืองเราจะเป็นเหมือนประเทศอื่นประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่เรานะคะบางทีเราอาจจะไม่รู้หรอกไม่เห็นว่าประเทศอื่นเขาเป็นแบบไหนคิดแต่ว่าประเทศเขาดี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 เจริญเจริญแต่คนที่เขาอยู่จริงเขาย่อมมองเห็นในส่วนนั้นนะคะว่าแต่ละประเทศที่เขาไปอยู่เป็นแบบไหนนะคะส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ นะคะประเทศทุกประเทศมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวของมันเองอยู่แล้วค่ะอยู่ที่ว่าเราปรับปรุงตัวยังไงที่จะเข้ากับสิ่งสิ่งนั้นนั่นแหละค่ะเนาะแต่ในส่วนตัวประเทศของเราก็ดีที่สุดสำหรับเราสำหรับคนไทยเรานี่แหละค่ะแม้แต่ต่างชาติยังอยากไปอยู่ประเทศไทยของเราคิดแค่นี้แหละค่ะทุกคนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปหน้าเราจะมาพูดอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่กำลังมีประเด็นอยู่เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ